你好你好สวัสดีปีใหม่ไทยคุณผู้ชมทุกท่านค่ะทักทายมาจากจังหวัดสิบสองปันนามณฑลยูนนานของจีนนะคะแล้วก็ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้ค่ะก็คือขบวนพหุวัฒนธรรมของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ในสิบสองปันนาหรือว่า Xishuanbanna นะคะที่จะเห็นว่ามีการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์นะคะแล้วก็เห็นถึงสีสันความสนุกสนานในรอบสามปีที่ผ่านมาด้วยค่ะซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะคะก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากทางอาเซียนของเรานะคะแล้วก็เดี๋ยวอีกสักไม่นานค่ะเราก็จะได้เห็นบรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์แล้วก็การแสดงทางวัฒนธรรมที่นี่ด้วยนะคะ
含有较高的艺术性和观赏。
นี่เป็นบรรยากาศแห่งการเดินขบวนพาเหรดวัฒนธรรมพื้นเมืองและขบวนเรือมังกรแม่โขงรวมไปถึงการแสดงด้านวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ในสิบสองปันนาหรือว่าสิบสองปันนาหรือซีซ่วงปันนานะคะที่ถือว่าเป็นเมืองแห่งพหุวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ที่หลากหลายค่ะโดยเฉพาะกลุ่มชาวไตไทลื้อไทเขิน
护了传统傣族女子不能相互帮助，相互促进，
ลาหูเย้าเหมียวชาวจีนฮั่นจีโมอีหลายกลุ่มด้วยนะคะซึ่งในขบวนค่ะเราก็จะได้ยินเสียงที่ตะโกนพร้อมกันว่าสวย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 นะคะที่แปลว่าน้ำค่ะเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจแห่งความโชคดีมีพลังร่มเย็นของสายน้ำด้วยนะคะขบวนค่ะสื่อถึงความสามัคคีของทางกลุ่มชาติพันธุ์ในสิบสองปันนาที่หลากหลายค่ะรวมไปถึงกลุ่มภาคเอกชนที่มาร่วมขบวนในครั้งนี้ด้วยนะคะ
共同建设美好家园。为主的企业，
นอกจากนี้ค่ะเราก็ยังเห็นมรดกที่จับต้องไม่ได้นะคะในท้องถิ่นค่ะอย่างเช่นศิลปะการต่อสู้มวยหญิงชาวไตเรือมังกรระบำนกยูงด้วยค่ะขณะในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะท้องฟ้าเหนือสิบสองปันนานั้นก็เต็มไปด้วยโคมไฟนะคะจากประเพณีปล่อยโคมไฟของเบ้งขนาดยักษ์ห้าเมตรประเพณีกลุ่มชาติพันธุ์หลายกลุ่มในสิบสองปันนาค่ะซึ่งเป็นการปล่อยที่ริมแม่น้ำล้านช้างนะคะหรือว่าในอาเซียนเรียกว่าเป็นแม่น้ำแม่โขงค่ะที่เรียกว่าเป็นโคมไฟของเบ้งนะคะเพราะว่าเมืองนี้นั้นจะมีประวัติศาสตร์ที่เชื่อมโยงกับสมรภูมิเรื่องสามก๊กค่ะโดยกำหนดจุดโซนชมวิวในการปล่อยโคมเท่านั้นนะคะเพื่อที่จะไม่กระทบต่ออากาศยานด้วยค่ะสำหรับมณฑลยูนนานนะคะถือว่าเป็นเส้นทาง
中国移动是。
บี อาร์ ไอ ที่พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทั้งทางหลวงทางรถไฟเชื่อมต่อกับภูมิภาคอื่นๆค่ะรวมไปถึงมีท่าเรือทางเศรษฐกิจด้วยนะคะโดยเฉพาะท่าเรือขนส่งท่าน้ำล้านช้างแม่โขงท่าเรือกวนเลยค่ะและท่าเรือชายแดนจีนเมียนมาด้วยนะคะสถานีรถไฟสิบสองปันนานะคะก็เป็นหนึ่งในสถานีรถไฟจีนลาวค่ะที่จะสามารถขนส่งข้ามพรมแดนจากจีนสู่ลาวแล้วก็สู่อนุภูมิภาคอาเซียนนะคะเมื่อวานนี้ค่ะดิฉันมีโอกาสไปสอบถามผู้สื่อข่าวชาวลาวนะคะที่นั่งรถไฟจากลาวสู่จีนรอบปฐมฤกษ์ที่เที่ยวรถ ดี แปดแปดแปด เมื่อ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาค่ะก็ระบุว่าใช้เวลาในการเดินทางจากต้นทางเวียงจันทร์ถึงปลายทางคุนหมิง สิบ ชั่วโมงครึ่งนะคะในนี้ค่ะรวมถึงข้ามพรมแดนและก็ศุลกากรเนี่ยใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงแต่ก็ถือว่าสะดวกและตรงเวลาพอสมควรค่ะ ส่วนนี้นะคะเป็นบรรยากาศความสนุกสนานที่ประชาชนใน สิบสอง ปันนา แล้วก็ประชาชนจากพื้นที่ต่างๆค่ะ มาร่วมเล่นน้ำสงกรานต์กลางเมืองจิ่งหงเมืองเอกของจังหวัด สิบสอง ปันนานะคะ รวมไปถึงการเล่นน้ำตามจุดต่างๆด้วยค่ะ ซึ่งถือว่าประเพณีสงกรานต์ชาวไตใน สิบสอง ปันนานั้นนะคะ ถือว่าเป็นประเพณีที่มีคุณค่าทางวัฒนธรรมค่ะ เนื่องจากได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของจีนอีกด้วยค่ะ สำหรับปีนี้นะคะเป็นปีครบรอบ เจ็ดสิบ ปีการก่อตั้งจังหวัด สิบสอง ปันนาค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีการดำเนินการทางยุทธศาสตร์รวมถึงนโยบายของจีนโดยเฉพาะในเรื่องของการแก้ไขปัญหาความยากจน และก็การยกระดับคุณภาพชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์นั้นให้ดีขึ้นนะคะ และที่นี่เองค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่น่าจับตามองนะคะ หลังจากที่เตรียมเป็นจุดในการเชื่อมต่อระหว่างยูนนานนะคะรวมไปถึงอนุภูมิภาคอื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาเซียนแล้วก็เอเชียใต้ด้วยค่ะ นี่คือบรรยากาศสงกรานต์จาก สิบสอง ปันนาในปีนี้ค่ะ